ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast นะครับ EP ที่แล้วนะครับผมพูดเรื่องของการศึกษาไทยนะครับ EP นี้มาต่อกันอีกสักหน่อยนะครับ ผมอธิบายไปเรื่องของการร่วมผลิตนะครับก็เลยเป็นที่มาของอีกคำหนึ่งที่ทางกระทรวงอวนะครับโดยทางพี่แก้วนะครับเป็นรองปลัดกระทรวงอวนะครับพูดขึ้นมาก็คือคำว่า experiential learning นะครับก็คือระบบการเรียนการสอนการศึกษาของน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือผมว่าแม้แต่เราท่านๆในปัจจุบันนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย มันควรจะเปลี่ยนวิธีการเรียนให้กลายเป็นวิธีการเรียนบนประสบการณ์จริงนะซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันกันมานานแล้วก็พูดกันประจำเลยว่าทำไมวิธีการเรียนจริงๆของมนุษย์เนี่ยมันควรจะเรียนจากการไปลงมือทำไปประสบพบเห็นของจริงไม่ใช่เหรอทำไมมันต้องมานั่งเรียนกันอยู่ในห้องด้วยผมว่าจริงๆมันก็ต้องประกอบกันคือบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องรู้ทฤษฎีด้วยนะฮะอยู่ดีไปลงมือปฏิบัติตู้มเลยอยากว่ายน้ำอย่างเงี้ยบางทียังไม่รู้เลยใช่ไหมฮะว่าสรีระศาสตร์เป็นยังไงมีท่ากี่ท่าอะไรกันบ้างหรือแม้แต่ศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ยนะฮะผมว่าคือไอ้ปฏิบัติเนี่ยสำคัญสุดแน่นอนแต่ว่าถ้ามันไปรู้เรื่องปริยัติเนี่ยก็คือรู้ว่าหลักการมันทำให้เรารู้จักครับว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรที่มามันคืออะไรผมว่านี่คือระบบการศึกษาที่ดีที่สุดที่จะช่วยเชฟนะครับหรือทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้สำเร็จในวิชานั้นๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยประยุกต์ได้จริงถ้าก่อนหน้านี้ EP ก่อนผมเคยพูดเรื่องของการศึกษาที่ไปสร้างโหนดต่างๆไว้บนสมองใช่ไหมฮะคือให้มันรู้เยอะๆแล้วก็ไปเรียนรู้หาวิธีที่จะเชื่อมต่อความรู้ต่างๆเหล่านั้นเอา ซึ่งผมว่า experiential marketing เนี่ยน่าจะเป็น definition ที่เหมาะสำหรับการศึกษาในโลกอนาคตคือต้องรู้ทฤษฎีด้วยแล้วก็ไปลงมือปฏิบัติสุดท้ายใครจะเก่งไม่เก่งมันก็ต้องแข่งขันอยู่ที่ความพยายามและคนคนนั้นสามารถไปประกอบปฏิปต่อไอ้โนต่างๆที่มันสร้างขึ้นมาทั้งทฤษฎีทั้งลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยได้แค่ไหนที่พี่ๆพูดกันตอนนี้ผมเป็น moderator เนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยหลักสูตรที่มีในปัจจุบันเนี่ยนะควรจะต้องเป็นวิธีการเรียนการสอนแบบ experiential learning ก็คือต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงซึ่งผมว่าถ้ามันปรับตัวได้แบบนี้จริงนะผมว่าในอนาคต คือเราอาจจะไม่ได้เป็นมหาอำนาจของโลกหรอกเพราะว่าประเทศไทยเราก็ไม่ได้ประเทศใหญ่ขนาดนั้นแต่อยากให้หันไปมองประเทศอย่างสิงคโปร์นะครับไต้หวันอย่างเงี้ย คือประเทศไม่ได้ใหญ่อะหรือกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียเองก็ตามเนี่ยประเทศไม่ได้ใหญ่แต่มีจุด แข็งที่บุคลากรนะฮะทรัพยากรมนุษย์ของประเทศเนี่ยคือมันเก่งสุดๆจริงๆถือพาสปอร์ตสิงคโปร์นี่พาสปอร์ตทรงพลังที่สุดในโลกนะฮะคือสามารถที่จะเดินทางไปหลายๆประเทศโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าได้มันต้องมีที่มาครับว่าทำไมล่ะคนประเทศนั้นเขาถึงไม่ต้องขอวีซ่าก็แน่นอนว่าด้วยความที่คุณภาพของคนมันดีมากๆประเทศไหนๆก็อยากต้อนรับให้ไปเข้าประเทศเขาย้อนกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมว่าเราคงไม่ต้องพูดถึงกันแล้วว่าไอ้การนั่งฟังครู นะครับแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็จำแล้วก็ไปสอบแล้วก็เอาเกรดออกมาแล้วก็เรียนจนได้ใบปริญญาแล้วเอาใบปริญญานั้นเนี่ยไปเป็นสิ่งที่การันตีตัวเองว่าฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิตตอนนี้ต้องบอกว่าไอ้ pattern แบบนี้เนี่ยมัน outdated แล้วอ่ะมันคงไปต่อ ได้ยากลำบากมากๆแล้วคือมันอาจจะมีบางวิชานะครับบางอาชีพอ่ะผมว่าที่มันก็จำเป็นที่จะต้อง ยังต้องนั่งเรียนนะหรือวิชาแพทย์อย่างเงี้ยมันต้องนั่งเรียนมันต้องเข้าใจมันต้องจดจำให้ได้จริงๆแล้วก็แน่นอนประกอบกับการเข้าแลบนะฮะการลงมือปฏิบัติจริงด้วยแต่ผมว่าถ้าไปวิชาอื่นนะอย่างสมัยผมเรียนเมื่อก่อนเนี่ย วิชาถ้าสมัยนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวิชาผู้ประกอบการหรือ entrepreneurship ในสมัยผมเรียนเนี่ยเป็นวิชาเล็กๆที่แบบว่าไม่ใช่ทุกคนต้องเรียนนะชื่อวิชา small business ก็คือสอนให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาไปเป็นผู้ประกอบการให้ได้ทีนี้วิธีการสอนให้ไปเป็นผู้ประกอบการคืออะไรครับนั่งฟังอาจารย์ คือการนั่งฟังอาจารย์เนี่ยผมว่าเป็นวิธีการยากมากเลยนะที่จะทำให้คน ไปเป็นผู้ประกอบการได้ไม่ได้บอกอาจารย์ไม่เก่งนะครับแต่ในภาคปฏิบัตินะการจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันต้องไปรู้ไปเห็นเท่านั้นเลยครับมันต้องไปเห็น คนที่เขาทำจริงๆว่าเขาทำยังไงนะฮะถ้าลำพังจะมานั่งฟังว่า วิธีบริหาร cash flow ต้องทำอย่างนี้นะเวลาจัดการคนต้องทำแบบนี้นะวิธีการเป็นหัวหน้าที่ดีเป็นแบบนี้ผมว่ายาก ในพอไปลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยไอ้ทฤษฎีที่เรียนรู้มาเนี่ยกับหน้างานจริงเนี่ยผมว่ามันห่างกันเกินไป เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาที่ไอ้วิธีการเรียนแบบ experiential marketing นี่แหละ ก็เลยเป็นที่มาว่าต่อไปในอนาคตคนที่จะเรียนที่จะศึกษาเนี่ยไม่ต้องเรียน4ปีก็ได้เรียนสักปีนึงหรือเรียนสัก18เดือนพอที่เหลือเนี่ย คือเป็นเรื่องของการลงมือปฏิบัติลงมือปฏิบัติก็คือไปประจำอยู่ในบริษัทหน่วยงานองค์กรห้างร้านนั้นๆเลยแล้วก็ถือว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเป็นอาจารย์อีกคนนึงด้วย เนี่ยผมว่าวิธีคิดมันปรับเปลี่ยนไปเพราะว่า เราพูดกันบ่อยๆอันนี้พูดกันแบบว่าด้วยความเคารพเลยนะครับ ถ้าเป็นวิชาบริหารธุรกิจเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะมาเก่งกว่าเจ้าของธุรกิจหรือผู้จัดการในบริษัทนั้นๆได้ยังไง อาจารย์ที่สอนวิชาบัญชีอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีทางที่จะรู้เทคนิคในการจัดการบัญชีได้เท่ากับผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่อยู่ในจะเป็น SME จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ก็ตามถูกไหมฮะ หลักการอะรู้พอๆกันนะแต่เวลาเจอหน้างานเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณรู้ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายแบบนี้มาต้องเดบิตเครดิตอะไร แต่พอไปทำงานจริงๆหน้างานจริงอ่ะเอกสารที่มาเนี่ย เขาไม่ได้ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบมาให้แต่ก็ต้องเบิกเงินให้แต่มาเนี่ยเซลล์มาจะขอเบิกเงินนะครับหรือว่าคนรถ คนขับรถส่งของเนี่ยไปซื้ออะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่าบิลเนี่ยเป็นบิลเงินสด แต่ว่าจะมาเบิกเงินทีนี้คุณ ไอ้ทฤษฎีที่เรียนมาเนี่ย เถนตรงก็ไม่ได้ใช่ไหมเถนตรงไปก็ทำงานกับคนอื่นไม่ได้เนี่ยแหละความหมายมันก็คือ experiential marketing มันต้องไปรู้ไปเห็นของจริงครับหน้างานมันทำยังไงก็ต้องเอาตัวลงไปฝังอยู่นั้น และถ้าย้อนกลับไปเนี่ยครับกว่ามันจะมาเป็นไอ้คำว่า experiential marketing เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีมันเพิ่งมานะครับประเทศไทยเรามีเรื่องนี้มาตั้ง 20 ปีก่อนแล้วเมื่อก่อนมันชื่อสหกิจศึกษาก็มีพี่มาอธิบายนะฮะในตอนที่ผมเป็น moderator เนี่ยก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปตอนสหกิจศึกษานะมันเริ่มจากการที่คิดว่า ต้องให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยไปเห็นหน้างานจริงว่าเป็นยังไงก็เลย พอเรียนจบใช่ไหมก็มีเวลาประมาณ3เดือนก็เอา3เดือนนั่นแหละให้นักเรียนนักศึกษาเข้าไปเรียกว่ามีโอกาสเข้าไปฝึกงานกับบริษัทเขาบอกสุดท้าย3เดือนที่ทำกับบริษัทนะไม่ได้เลย ก็ไปแล้วเดินไปเดินมาอยู่ในบริษัทพี่ๆเขาก็เปิดโอกาสให้มาลองมา คุยมาลองดูงานคุยกันยังไม่ทันไรเลยอ้าวจบสหกิจศึกษาแล้วต้องกลับไปแล้วแล้วก็เอาไอ้ใบที่ทำสหกิจศึกษาเนี่ยเขาก็เซ็นรับรองให้ว่าโอเคคุณมาทำสหกิจศึกษาแล้วก็ถือกลับไปที่มหาวิทยาลัยก็โอเครับรองเสร็จแล้วก็ออกใบปริญญาว่าคุณเรียนจบการศึกษามาเขาบอกไอ้เนี่ยไม่ได้อะไรเลยซึ่งผมก็เห็นด้วยฮะคุณไป ฝึกงาน3เดือนนะมัน เอาว่าพี่ยังจำชื่อไม่ได้เลยอ่ะมันจะได้ประสบการณ์อะไรมากพอที่จะคุณพ้นรั้วมหาลัยมาแล้วมันเอาไปปฏิบัติหน้างานได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาเนี่ย ถ้าเราจะเป็น experiential marketing ต้องเป็นให้ได้จริงๆไม่ใช่เป็นแบบว่ารูปหน้าปัดจมูกเป็น ด้วยแค่ว่าทฤษฎีเราเป็นแล้วแต่ปฏิบัติมันต้องปฏิบัติได้จริงคือถ้าบางอาชีพเนี่ย มันต้องเรียนรู้จากการไปฝังตัวหน้างาน4ปีก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้อง4ปีอาจารย์อาจจะกลายเป็นแค่ mentor เป็นพี่เลี้ยง แต่คนที่สั่งสอนจริงๆอาจจะต้องเป็น พี่ๆในบริษัทนะฮะหรือในองค์กรหน่วยงานห้างร้านจะภาครัฐเอกชนหรือก็ตามที่น้องๆนั้นน่ะไปฝังตัวทำงานอยู่ แล้วก็ต้องคุยกันเลยทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะร่วมกันพัฒนาบุคลากรตรงนี้ออกมาเนี่ยอ่ะงบประมาณมีช่วยกันแค่ไหนยังไงเอกชนต้องรับภาระไหมถ้ารับภาระไปตลอดก็ยากใครจะไปนะครับแค่ลำพังจ้างพนักงานมาทำงานก็ไม่ทันแล้วยังต้องมาสอนด้วยอย่างเงี้ยส่วนของมหาวิทยาลัยอาจารย์บทบาทปรับเปลี่ยนไปแค่ไหนจากเดิมเป็น instructor นะเป็นคนที่คอยบอกเลยว่าต้องทำยังไงหันซ้ายหันขวาเดินหน้าถอยหลังต้องกลายมาเป็นพี่เลี้ยงไหมเป็น mentor เป็นคนคอยที่ ประสานงานให้ระหว่าง ตัวสถาบันการศึกษากับภาคเอกชนหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นนะครับ ของการปรับตัวเรื่องของระบบการศึกษาซึ่งต้องบอกว่ามันมี2อย่างอยู่ในนี้อย่างแรกก็คือเป็นความคิดริเริ่มจากบุคลากรที่อยู่ในวงการกับอย่างที่2เรากำลังถูกบีบจากกระแสของโลกที่มันปรับเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงมากๆทำให้เราไม่สามารถอยู่กับที่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเรามาพบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์